ไกอาเพื่อสุขภาพ
สวัสดีค่ะ เก๋ไกอาค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง 7 สมุนไพร ป้องกันต่อมลูกหมากโต 1. มะเขือเทศมีไลโคปีนสูงที่ทำหน้าที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์ต่อมลูกหมาก และป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ 2. ผักบุ้งจีน ช่วยขับปัสสาวะและขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ 3. ฟักข้าว มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูง มักนำเยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าว และเมล็ดฟักข้าวใช้ในการปรุงยา ช่วยขับปัสสาวะ ป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ 4. เถาวัลย์เปรียง ใช้ต้มรับประทานเป็นยาขับปัสสาวะทำให้ปัสสาวะได้บ่อย ช่วยลดอาการบวมโตของต่อมลูกหมาก ฟอกระบบทางเดินปัสสาวะให้สะอาด 5. หญ้าหนวดแมว ช่วยชะล้างและฆ่าเชื้อในทางเดินปัสสาวะ เพิ่มความเป็นด่างในปัสสาวะ เพิ่มการขับกรดยูริก ช่วยให้ปัสสาวะคล่องขึ้น และยังช่วยรักษานิ่วในไตขนาดเล็กได้ด้วยนะคะ 6. เมล็ดฟักทอง อุดมไปด้วยแมกนีเซียม ซิงค์ และกรดไขมัน ช่วยสร้างฮอร์โมนเพศชาย บำรุงสุขภาพ ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก 7. ขลู่ใช้โดยนำต้นและใบมาต้มกิน ขับนิ่ว แก้นิ่วในไต แก้ปัสสาวะพิการ ป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้นะคะ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ ขอให้ความรู้นี้มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ
ไกอาเพื่อสุขภาพ